ผู้มีบุญทุกคน
ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป ญาติโยมผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้เป็นวันขึ้น9ค่ำ เดือน2เป็นวันที่ วัดพระธาตุเชิงชุม เป็นวันที่คณะสงฆ์จังหวัดสกลนคร เป็นวันที่ชาวสกลนคร จัดให้มีการนมัสการงานนมัสการพระธาตุเชิงชุม พระธาตุเชิงชุม มีประวัติก็คือว่า มีพระพุทธเจ้าในภัททกัปนี้กกุสันโธโกนาคโนกัสสโป โคตโม เหลืออีกรูปหนึ่งคือพระอริยเมตไตร ที่มาจะมาประทับรอยพระบาท ที่พระธาตุเชิงชุม เป็นที่รวมของรอยพระบาท เพราะฉะนั้น ที่พระธาตุเชิงชุมนั้น จะเป็นที่ประดิษฐานรอยพระบาททับ ซ้ำๆกัน4พระองค์แล้วเหลืออีกพระองค์หนึ่ง วันนี้ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิโสพล เจ้าวาดวัดพระธาตุเชิงชุม ท่านเจ้าคุณพระราชวชิราธรเจ้าคณะจังหวัด และรองเจ้าวาดวัดพระธาตุเชิงชุม จัดให้มีงานเฉลิมฉลอง ไม่ใช่เฉลิมฉลององค์เดียววัดเดียวเท่านั้น มาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพระเถรานุเถระภายในจังหวัดมาหมดเลยนะ มาหมดทุกวัดทุกรูปมานำสวดมนต์บ้างถวายพระป่าบ้าง แต่ละรูปมาด้วยความรู้สึกมีความสุขญาติโยมก็เฉกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นขอ แบ่งบุญให้ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ที่อยู่ทิสานุทิศดังกล่าว ได้มีความปลาบปลื้มปิติยินดีในวันอันสำคัญเช่นนี้ ขอให้ทั้งหลายสุขกายสบายใจ ในร่มเงาของพุทธศาสนา สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลังเอตสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเถิด